รอแป๊บ
มันต้องแบบ
เฮ้ยเราจะจุกเราจะจุกตรงนี้แหละเราจะจุกตรงนี้แหละเพื่อน
อ๋อ ตายสิพระเจ้า
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ว
เฮ้ยมีวะใครโดนไล่ใครโดนไล่
ไอ้เหี้ยมาแล้ว
วิ่งเร็วปะ
อุ้ย
เฮ้ยกูจุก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 กูอะ
เฮ้ยเฮียอ้า ไอพี่
มาดิ มาดิเดี๋ยวกูจุกให้ดูเดี๋ยวกูจุกให้ดูเดี๋ยวกูจุกให้ดู อ่ะจุกอ่ะ
ไม่ก็เราลองเปิดไฟแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยหันจริง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้กูเดินมาหลบพอดีเลยกูได้มันสุดยอดจริง
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยเอากูขึ้นไป
ไม่เอาไม่เอาปิดเจ๊เจ๊ขวาสวย
เฮ้ยอย่ากู
เอาเร็วๆเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย ยิ้มแย้มกันปิดประตู
เฮ้ยเฮีย
Are you close? Give us a sign.
อุ้ย
เฮ้ยของจริง
โอ้หันเลยยัดแม่ เฮ้ยมันเดินขึ้นข้างบนไปแล้ว
สวย
โอ้ยเฮียโยไคแน่นอน 100% พูดปุ๊บมาเลย
เฮ้ยเฮ้ย ตายแน่มึงสามคนเนี่ยเฮีย อุ้ย
แล้วมันลงมาข้างล่างแล้วเพื่อน
เฮ้ยอาร์ตไอ้เหี้ย
ไม่ทานดอกไม่ได้แดกกูหรอก จะปิดแล้วเฮ้ยไม่ปิดเลยไม่รู้มันหันจริงหรือเปล่า
เฮ้ยอันนี้เขา เฮ้ยใครเปิดปิดไว้ไอ้เหี้ย
ไปอยู่ใครไป
เฮ้ยมันหัน ไอ้สายไฟเขาสว่างอย่างไวะไอ้เหี้ย
แต่ว่ากูบอกมึงแล้วไอ้เหี้ยของเราอย่างจางเลยกูปิดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ห้องอาบน้ำโคตรตึงเลยทุกคน
เฮียไปอาบน้ำไว้เจอาบน้ำไว้เอ้ยเอ้ยสบู่ตกเฮ้ยสบู่ตกเฮ้ยสบู่
เนี่ย ไอ้เหี้ยสบู่ตกสบู่ตกสบู่ตก
เอ้ย
ตกจริงเฮ้ยเดี๋ยวกูถูหลังให้ไอพีทกูถูหลังให้กูถูหลังให้พีท
เฮ้ยสบู่ เชื่อเชื่อ
เออใคร
อ่านเดินคุยเลยมึงนะ
เออว่ะคิดต้องแอบได้จริงไอ้สัส
อุ้ยเสียงตีนซอยขายิกๆเลย
เฮ้ยปิด ปิดปิด
เข้ามาไอ้เต้
ขวาเนี่ยนะ
ไม่ตอนนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยเยี่ยมว่าแม่งอยู่ห้องนี้แน่ คนแม่งเยอะไปในโคกมันเป็นวิญญาณแค้นเลย
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห
โหมาก็กูตายกูตายกูตายกู
เสียงยี่เจดังสั่นเลย
นี่มันเกิดข้างหน้านี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย
Are you friendly?
เฮ้ยมีกดออฟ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 
เฮ้ยคมว่ะเฮีย
Are you friendly?
อุ้ย
อุ้ย
หันเลยว่ะ ไม่เกิดข้างหน้าเลยเหี้ย กูวิ่งเร็ววะน่ะเร็วอยู่นะน่ะดูดิ เฮ้ยมันตามใครวะ
ตีใครอ่ะ
อย่าบอกนะ
<laughs>
เดี๋ยวกูจะดูให้ว่ามันทันหรือเปล่าใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูเช็ค activity ให้อยู่
กูอะ ไอ้เต้มึงจะโยนอ่ะคนพ่อคนแม่ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเหยียบ
มันไม่มันเหยียดแต่มันมี UV ป่ะ
อุ้ยมีอุ้ยมีอาร์ตกูตายแล้วเพื่อน
เฮ้ยมันทันแล้ว
ไปมาหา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 
อาร์ตกูตายแล้ว
มันโดนวิ่งเนี่ยเจ
โอ้ย
มันเร็วอยู่นะมันโคตรเร็วอะ
มันหันตูชัด
เฮ้ยทำไมกูไม่เห็นในกล้องเลยวะ
อาร์ตมี fingerprint มี finger มี UV มันคือฮันตุ
โอ
กูเห็น
เฮ้ยมันไป้หาไอพีทแล้วเอ้ยยัง
อาร์ต สู้ๆอาร์ตสู้ๆกูมาแล้วเว้ย แล้วเราเจอกันตอนแรกคมเลย นิ่งมาก
เบิบ
นี่อะไรรอบนี้ฮันตุของจริงมันกูว่ามันต้องเป็นวิญญาณที่ตัวไหนสักตัวที่โดนกระทืบตายนี่แน่เลย
เร็ววันแนท
เช็คไฟยางเช็คไฟยางเช็คไฟยาง
เฮ้ย เห็นห้องไหนเนี่ย
ห้อง library ไปห้องอ่านหนังสือ
ห้องสมุด
เฮียห้องสมุดจริง เฮีย
ห้องเพิ่มความรู้ให้พวกเหี้ยมืดทั้งหลาย
ห้องพีบีเหรอ ห้องพีบีห้องสมุดไอ้สัตว์ระวังเลย
เออวะ
ใช่ป่าวะ
อาเจนะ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 
มันหลอกเอออะ
ไอ้เหี้ยแค่แบบแค่โถงเนี้ย มันเกิดได้หมดเลย
Where are you? Are you close?
มันเกิดในนี้ให้หมด Where are you ดิเต้ Where are you
Where are you? Where are you?
เหี้ยเดินไปเดินมาเจอห้องผีแล้ววะ
มันมาจริงมันทันไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
กูตาย
อุ้ยมันหันโอ้โห โอ้โหกูตายไอ้เหี้ยกูตายโอ้
ไม่ขาดมาโคตรเร็วเลย เฮ้ยหมา
เฮ้ยมา
ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นจริงว่ะ
มันคานอุ้ยมันคานหน้าประตูมึงเลย
เออมันคาหน้าประตูเลยเหี้ย
เฮ้ยมันเกิด หน้าประตูพวกมึงเลยอ่ะ
ใช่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 
เหี้ยนี่กูลวงมึงมาฆ่าไอ้ควายมึงหล่อแล้วไอ้สัตว์เพราะว่ากูอยู่ทีมผีแล้วไอ้เว้ยฟังกูนะเพื่อนที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเจมอย่าลืมนะว่าลูกกงอ่ะมันเห็นทะลุได้นะไม่เผื่อมึงลืม
มึงดูดิมึงดู
เฮ้ยมันเปลี่ยนที่เกิดไม่หยุดเลยว่ะ
เฮ้ย มันกลายเป็นตัวยืนแล้ววะ
เจ นั่งลงมึงตายแล้ว
มันกลายเป็นตัวยืนแล้ววะเออ
ลาก่อนไอ้ควาย
ห้องขังสารเดียวนั่นน่ะที่มันฆ่าเราอะ
ชิบหายแล้วกูเปิดไมค์เฮ้ยมาหัน
ตื้อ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 
ข้างหน้าโอ้ยมากันหมดเลยไอ้เหี้ยไอพิมพ์อยู่ไหนวะ
กูอยู่ในกรงขัง
Where are you?
กูอยู่กับมึงเจกูอยู่กับมึง
ไปตรงกู ไอ้เหี้ยพ่อมึง
เรียบร้อย
ใช่เหรอ
ไม่มีคนถ่ายรูป อุ้ยเฮียมันเกิดห้องขังไอ้สัส
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ยของจริง
ล้มกูอยากตายกูยังไม่อยากตาย ตายไปเลยว่ามึงไง กูเดินทวินไหม
เฮ้ยมาละมันหัน
ฮะ
จริงปะเนี่ย
หันตรงไหนอะ
โอ้โห freezing freezing เลยตรงนี้คือ freezing เลยอะตรงเมื่อกี้ไม่
มันหันห้องมันหันห้องเดิมเลยมันล้อม
freezing เลย
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วเจ๊ข้างหน้ามึงเลย
มาแล้วเนี่ยล้อมเลย
โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
อย่าแม่ขยับทำเฮียเลยแล้วไปดิ
มันเดินเสียงตีโคตรดังอ่ะ
นี่ไฟฉาย ไฟฉายใครเนี่ยเก็บไว้ไฟฉายกูด้วย
เฮ้ย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เฮ้ยมันหัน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 พวกมึงวิ่ง
Let the hunt เฮ้ยมีมือมี fingerprint
ถือฟิตเราเห็นด้วยเหรอสวยสวย
เออกูเห็นแวบๆกูเห็นแวบๆเมื่อกี้วิ่งก่อนวิ่งก่อนเพื่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
กูหากดออไม่เจอเลยวะ
Are you friendly? Where are you?
เฮ้ย
Are you friendly?
เตเตอย่าเตอย่าเตเต
เมื่อกี้มันร้องไอ้สัตว์
ไอพี่
เฮ้ยมันหันมันหันจริงมันหันจริง
เจมันหัน เจมันหัน
ทางไหนเต้ทางไหนบอกกูดิ
ข้างหน้าข้างหน้าวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยข้างหน้ามึงอะเออวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เฮ้ยกูตายกูตายรอกูด้วยรอกูด้วย
เร็ววะเร็ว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 
อุ้ย
มันมา
ไอ้
เชี่ย
แล้ว
ไอ้
จุกไอ้เต้จุก
ไม่ใช่มันตามกู
ไอ้เต้จุกสวยเต้
โอ้โอ้
จุกสวยเพื่อน
โอ้
จุกสวยเพื่อนจุกสวย
อย่าอย่าอย่า
วิ่ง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 ้
อย่าอย่าโอ ยอย่าเฮีย
โอ้ โอ้ หมดแล้วหมดแล้ว
เอารอดเหรอ
อุ้ย
อ้าวไม่รอด ตายคู่ไอ้เหี้ย
เออเจอกูเจอ
ตัวเฮียเลยวะ
แม่งอยู่ห้องไอเจเว้ยกำลังหาไอเจอยู่เออ
เออ
ไม่ได้ยินเสียงตีหรอวะ
พีทมันไกลมาก
เอางี้เจเดี๋ยวกูจุกให้
ไอ้มันไม่มามันจะเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเร็วมาเด่นเร็วมาเด่นจับเร็วมาเด่น
เร็วนั้นเร็วนั้นจริงเร็วนั้นจริงเร็วนั้นจริง
อาร์ต มึงคิดว่าไงวะ อาร์ตวิ่งได้นะอาร์ตวิ่งได้นะ
โอ้ยเมื่อกี้มันเร็วแป๊บนึง
เอ้า
West Virginia Mountain
เฮ้ยมาอันนี้มาอันนี้ของจริงอันนี้ของจริงอันนี้ไม่หลอก
โอ้
อุ้ยอาร์ตอย่างเร็วเลยยึดไม่
อุ้ยเร็วสัตว์
มีกู
มันเทมันเตะไปเนี่ย
เฮ้ยช้าแล้วเร็วไปเลยอาร์ต
เฮ้ยช้าแล้ววะ
โอ้ยโอ้โหเหี้ย
อุ้ย
ก้มอย่าลืมก้มอย่าลืมก้ม
เออว่ะเร็วกว่านั้นปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยีบูเชอร์ได้วิ่งเร็วสัตว์เลย
ไปเลยเฮียเจอกัน
ยีบูเชอร์ carry ระวังเลยมึง
เดี๋ยวกูจะลองอะไรอย่างเงี้ยโอเคป่ะ
เอาว่ะว่ะ peak ว่ะ spawn peak ว่ะ
เฮ้ยทำไมข้างนอกมันถึงมีเสียง
ยัง
Are you close?
เฮ้ย มัน
เฮ้ย
ตายเลยเนี่ยมึงเห็นศพ
พี่ไอ้
นี่เต้ทีแบ็กนี่เต้ทีแบ็กศพกูไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ยนี่ล่ะเจอเข้าไป
คม
เฮ้ย
เจอเข้าไปเต็มเต็มเจอเข้าไปแชะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ายังยังยัง
ไอ้อาเราเอาแล้วไอ้อาเราเอาแล้ว
ยังนะยังนะ
อายุครบ
เฮ้ย
ฮัน
เฮ้ย
โอเคกูตายอีก
ร้อยควายชอบทีเบคนี่ไงเป็นไงล่ะตายข้างๆกูเลยเฮียคอหักเหมือนกันเลย มันดูว่าขนาดมันเป็นวิญญาณแล้วมันยังจะมาทีเบคใส่ศพกูไอ้เฮีย ตัววีดิกดวีดิกดวีดิ
หันบอก
เฮ้ยเจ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 ชิลเพื่อนชิลชิล
ไอ้อามันหลอกมึงไอ้เหี้ย
ไอ้อา
ชิล เจขึ้นมาเจ เฮ้ยเจประตูปิดอีกแล้วไอ้อาร์ปิดเจเจอาร์ปิดอาร์ปิดอาร์ปิดเจ
ไอ้ อยากจะเล่นไม่จริงหรือเปล่าเนี่ย
เอางี้
เฮ้ยมันหาย
ห้องหน้านี่แหละ
กู
เฮ้ยประตูเปิดไม่ออก
อย่าหลังนี้นะพีท
พี่ห้องนี้มันหลบไม่ได้ห้องนี้มัน
ปิดไฟพีทปิดไฟปิดไฟ
เชื่อมาแล้วมันมา
กูไม่รู้กูอยู่กับใครไอ้เต้เราตายกันแล้วเพื่อนกูปิดภาพหน้าจอแล้วไอ้สัตว์
เอาเดี๋ยว
หันหน้าหนีเต้หันหน้าหนีเฮ้ยเปิดทำไมเต้
เฮ้ยกูเผลอ เชี่ยกูเผลอ
Ain't no fucking way
อย่าได้รีอาจกดอย่าได้รีอาจกดเทียว
อย่านะ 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 ไอ้แบบใครกดแล้วกูกดลิฟต์เกมเลยกู
เฮ้ยเฮ้ยใครหยิบกล้องไปไว้สัตว์
ไม่ตรงนี้3.1เว้ย
เหี้ยเจเลยแต่มา
เฮ้ยก็เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมา
ไม่มาแล้ว
เลี้ยวซ้าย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 เข้าตู้เลี้ยวซ้าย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 เข้าตู้
จริง มาจริง เจอกันพิษ
เฮ้ย
เฮ้ยนะประเด็นนะกูวางดอทก่อน
เฮ้ย อ๋อไอ้เหี้ยผัก
เฮ้ยมาหัน
หมา
ขบวนโอ้ยเยี่ยนวิ่งเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เหี้ยกูเผลอจุดธูปกูตกใจชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย นะโม ตัสสะภะคะวะโต
หยุดอีกนาทีนี้หยุดอีกนาที
สัม มาสัมพุทโธ วิยาจตุมาเส นา กาลา
อยู่บันทีอยู่บันที
เย็นแม่
เหี้ยมันคนสวนจริงอ่ะ
เฮ้ยมาหัน
ไอ้เหี้ยห้องกู กูตายแล้วลาก่อน
มันกลัวมันกลัวมันกลัวไอ้เหี้ยมันกลัว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้
มาแล้ว
มาแล้ว
เอาไป slow ไป slow ไป slow
อา มังโย
โต สัมมาสัม
โคตรเร็ว
ตัมโม
พุท อาเดนะ สาม มา ยาจัตุปะ กูตายแล้วเจ๊
เร็วหรอ
มันไม่ใช่ผีพุทธมันไม่ใช่ผีพุทธ กูเข้าไปเลยมันไม่ใช่ผีพุทธเฮ้ยใครมาไว้ไหนอาร์ตเหรอ
ไม่ใช่ผีพูดจริง เออเดี๋ยว
ไออาร์ตมาทำไมอ่ะ
ไม่อาตายแล้วอาตายคนแรกเลยไอ้เฮีย
เอ้า
เอาตายแล้วเหรอ
เออตายคนแรกเลยไอ้อาร์ตบอกว่ากูตายแล้วเพื่อน
นึกว่ามันแอบได้
อาโซ
ไอ้ตอนไหนอะ
อาโซมึงอยู่ไหนวะเพื่อน เดินไปไหนเดินไปไหนเพื่อน โอ้ นา
มันหันมันหัน
นาโม
นาโม
พีทเดี๋ยวก็ไม่ทัน
อุ้ย
เว้ย
โอ้โห
มันแห่แล้ว แสดงว่ามันจะมาแล้วใช่ไหมแต่มันแห่ตรงนั้นอะ
เฮ้ย
มันหันแล้ว
เฮ้ย เย้ก็ไม่ดีเฮีย
โอ้ยเหี้ยใครก็เปิดประตูเสียงพิธีกรแม่งดังแอ
เฮ้ย
เดี๋ยวเจนไป
ไม่ใช่ถ้าเดียวที่เราตายไปแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อ่ะไปที่อัน
เอ้ยโอ้โห
เร็วเร็ว
กูโอ้โหกู
เร็วเร็วเลยเร็วเร็วเหลือ10 วิ
Hello where are you where are you
ไม่คุยอย่าคุยในห้องผีดิคุยในห้องผีดิ
Hello where are you
ไปดิเอาไปดิ อ๋อใครตัดไฟวะไอ้สัสเอ้ย
ฮัลโหล
แม่งต่ำสุดแล้วตรงนั้น
ร้านไหววะเนี่ย
โอ้ยเฮียเจ็บคอว่ะไอ้เฮียแม่งมีคนยัดควยเข้ามาไอ้สัสไม่มา
เดี๋ยว
Hell no เฮ้ยมันหันตรงไหนอะ
ห้องนี้เลยข้างหน้าเลย
ข้างๆเลย
อ้า
ชิบหายแล้วเต้
โอ้ยเจตายเจไอ้เจตายแล้วว่ะเพื่อน
อ้า ไอพี่
มึง
เฮียเจ
ก็รู้ มึงก็รู้ตายอ่ะ ที่มึงก็รู้มึงตายอ่ะมึงเอากูไปด้วยทำไม ไอ้มันเดินติด
สวยดิจีจียังโง่ควายเดินติด ไอพิษมันติดประตูพิษเดินเข้ามาเลย
ไอพีท มึงลองวิ่งมาดูดิพีท
เออมึงลองเดินมาดิ
อย่าอย่า
วิ่งเร็วปะเฮ้ยมันเงียบมากเลยอ่ะมันมีแต่เสียงตีนอย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโยเฮ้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 ย
มึงฟังนะเว้ยไอ้ผ้าม่านพวกเนี้ยปิดได้นะเว้ยบอกไว้ก่อน
ใช่เหรอ
เฮ้ย
เออมึงลองล่างมาดิเห็นปะ
ไหน
โดนหลอกเลยควาย
มั่วยา
แต่กูขออย่างดิ
ฮะ
ขอไปเยี่ยมมัน กูวางสมุด
ไอ้ปาจริงอาไปเนี่ยแหละกลับมามันจะได้เหงา
เออไปอย่างเงี้ยเอาไปเนี่ยแหละเออไปไปไป เอาไฟปิดไฟให้หมดเลยไปไปทุกคน
ไป
เออไอ้พี่มา
ที่ตรงไหน
สวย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 
เฮ้ยตรงนี้มีแอบได้ด้วยสัตว์ใครเอาล็อกเกอร์ไว้หมู่ห้องที่นี่วะ
เอาไปไปแอบเลยไอ้พิษ แล้วเราก็ปิดไฟแล้วก็แบบ ไปแอบไม่รู้หรอกไปแอบไม่รู้หรอกเจมาเจมา
ปิดไฟปิดไฟเจ๊เจ๊
เฮ้ยมึงต้องหันหลังด้วยเต้ไม่งั้นมันทะลุกล่องนะ
โอเคโอเคโอเค
เก็บแขนเก็บแขนเก็บแขน
ไอพี่หันหลังพี่หันหลัง
หันแล้วแล้ว
หันหลังแล้วโก้หันหลังลูก
กูตายแล้วเหรอ
ห้องนี้ไม่มีที่อะไรอ่ะแป๊บนึงนะพวกกูมาอีก
เออ เออกูลงมาข้างล่างกันแล้วอ่ะพวกมึงเดินเดินเดิน
พวกกูมานะ
ใช่ใช่ใช่
ตามมา
มึงเดินลงมาเดินเลี้ยวซ้ายแล้วลงมา
เฮ้ย
มันห้องนี้หรือเปล่า
มารับหน่อยมารับหน่อยมองไม่เห็นมองไม่เห็น
ลงไปเลี้ยวซ้ายอ่ะเพื่อนออกมาเลี้ยวซ้ายเลยเพื่อน
ห้องนี้มันสับภาษาเอง กูว่าห้องนั้นแหละห้องนั้นแหละ
ใช่เห
ไอ้
เออกูว่า
รอเออ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ห้องเหี้ยเนี่ย
เออว่ะเหี้ยล้มจริงว่ะ
เจออีก มี freezing นะ
เออใช่
ใช่ใช่จริงจริง
เดี๋ยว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 รออาร์มาสมุดอาร์เร็วมาเร็วเร็วเร็วเพื่อน
เดี๋ยวอันลงมาแล้วอัน
งั้นมึงอยู่ไหนมึงอยู่ชั้นเดิมอยู่ปะ
ใช่
เดี๋ยวขึ้นไปรับ
เอาที่ไหนเนี่ย
ถึงไหนแล้ว
กูอยู่บันไดยังอ่ะกูอยู่บันได
อยู่ชั้นเดิม
อ้าวอยู่บันไดยังอ่ะ ไอพีกูว่าต้องกลับไปรับที่ห้องเลยวะ
เออ
ไหนพวกมึงวะ
สัตว์กูมาขึ้นบันไดมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่ไหนเนี่ย
เอ้า น้องบอกอยู่ตรงบันได
ก็นี่ไงก็ขึ้นมาแล้วนี่ไงเนี่ยมึงอยู่ในห้อง
ขึ้นมาแล้วมึงเดินอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่บันไดเนี่ย
ไหน
แล้วตอนนั้นเขาอยู่ที่ไหน กูอยู่ตรงไหนกูไม่รู้เนี่ย กูเนี่ย
ก็นี่ไงบันไดเนี่ย
นี่ตรงนี้มันคนไทยยังไงวะ
พวกกูอยู่มุมห้องตามมาตลอดเลยเลย
ใช่
กูอยู่หลังมาตลอดเลยฮะ
กูเห็นมึงเดินผ่านไป
พึ่งหานพึ่งหาน
อุ้ยข้างหน้านี้เจด้านซ้าย มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อาดูการจริงก็มี
Where are you?
อุ้ย
Are you close?
เมื่อกี้มันพูดเหรอ
Where are you?
มาเจ
Where are you?
มันหันเอ้าไปไหนแล้ววะมันไม่เห็นอยู่แน่เลย
เต้มาเต้มาเต้
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เข้ามาเต้เข้ามาเต้เข้ามาเต้เข้ามา
ไอเจมึงจำพีคดูมันดิ
แต่พี่เชี่ยกูตาย
ไม่แต่เมื่อกี้มันวิ่งมาจากอันนี้นะเว้ย
Where are you?
โอ้ยมาเจ มาเลยสัตว์แม่งเดินมาแล้ว
เต้วิ่งเต้วิ่งวิ่งชิดขวาไว้เต้ชิดขวาไว้มันจะมีทางเข้าชิดขวาไว้จะมีทางเข้า
อยู่ตัว
ขอดูก่อนว่ามันเกิดที่ไหน
เฮ้ยมันหัน
มันหันจริง
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
ใช่เหรอไม่เห็นมีเลย
จริงเหรอ
จริงเมื่อกี้มัน
หันจริงหันจริง
เฮ้ยหันจริงไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วมันหันจริงไอ้เหี้ยกูเปิดไมค์ฟังมันอยู่
ไอ้พีทไอ้พีทเอากูเข้าตู้ด้วยเพื่อน
วิ่ง
โอ้กูตายละกูตายละมันรู้ละ
อาร์ตวิ่งโคตรเร็วเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เจ๊ ไว้พี่คุยอยู่ไว้แต่ตอนนี้พี่กำลังรอกดขี้ขวาไป
เฮ้ย
มาละแม่งเกิดละ
เกิดในห้องขังเลย
ห้องขังเลย เรียบร้อย ยังพี่ไม่อยู่
ที่การได้ติ๊ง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 
You got a friend in me.
นี่มันเป็นคุยเรื่องมันไว้
นี่แบนชีนี่แม่งร้องเพลงไม่หยุดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิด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 
เสียงอะไรวะ เฮ้ย ไอพิษติ้ง
เฮ้ย มาหาพ่อตรงนี้เลยเนี่ย
โอ้เฮลโน
ไอพีท
อ้า ไอ้หนูก้มลงและถอดกางเกง ลงซะ
You got a friend in me
ฉันจะพาเธอไปสวรรค์
ฉันจะพาเธอไปสวรรค์
ฉันจะพาเธอไป
จะพาเธอไป
สวรรค์
สวรรค์โอ้ฉันจะ
ฉันจะพาเธอไปสวรรค์
มึงเป็นเกย์ปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะมึงก็ต้องลองหันมาก่อนนะ
Hell no.